สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับทำให้พวกเราซึ่งเป็นเยาวชน ไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นก็แปลว่าสิทธิมนุษยชนของพวกเราได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากครับ นี่อาจจะกล่าวได้ว่าสิทธิมนุษยชนของพวกเราได้เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ
สิทธิมนุษยชนถือเป็นคุณธรรมหลักในสังคมที่ทุกคนควรพึงปฏิบัติและเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ เพื่อเคารพสิทธิของกันและกัน มนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลให้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกิดไอเดียสร้างสรรค์นวัตกรรมนี้ขึ้นมา ขอเชิญไปฟังเพื่อนๆของพวกเราพูดกันได้เลยครับ
คือมันเริ่มขึ้นจากผมครับ แล้วก็เจมส์ครับ ซึ่งมีความสนใจในด้านดนตรีเหมือนกันครับ แล้วก็ส่วนเจมส์เจมส์แล้วก็ดรีมครับ เคยแสดงงานฉ่อยของโรงเรียน ซึ่งงานในวันนั้นนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากผู้ปกครอง แล้วก็แขกที่เข้ามาชมพอสมควรเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยพอดีครับ ผมคิดว่าสิทธิมนุษยชนของเด็กนะครับ ถูกลิดรอนไปมากเลยครับ อย่างเช่นนะครับ เราต้องมาเรียนออนไลน์นะครับ แทนที่เราจะได้เรียนที่โรงเรียนครับ ซึ่งผมก็เข้าใจดีครับถึงสถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดครับ ผมและก็เพื่อนๆ เลยเอาสิ่งที่เคยทำแล้วก็ชอบทำมาเป็นเพลงพื้นบ้านผสานดนตรีร่วมสมัยครับ
เพลงที่เราเลือกใช้นะครับเป็นเพลงเกี่ยวข้าวนะฮะเพราะว่าเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ย มีมีจังหวะที่ค่อนข้างสนุกสนานนะครับแล้วก็ ยังมี ทำให้แบบว่าคนดูนะครับเข้ามามีส่วนร่วมกับเพลงได้ครับแล้วก็ เราก็เอาดนตรีสากลนะครับเข้าไปผสมผสานกับเพลงเกี่ยวข้าวนะครับทำให้ตัวเพลงเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ แล้วก็ให้ครูปอนะฮะหรือ ดรเกียรติศักดิ์แสงอรุณนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับโดยการแต่งเนื้อเพลงและ featuring ในเพลงนี้ด้วยครับ
ก็เป็นงานนวัตกรรมสร้างสรรค์ของพวกเราทุกคนนะครับ เพื่อผู้ฟังจะได้อินกับเพลงมากยิ่งขึ้น เรายังได้เผยความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในเรื่องโควิดนะครับ ในหลายช่องทางเลยนะครับ โดยเริ่มจากพื้นที่เล็กก่อน คือโรงเรียนของพวกเราเป็นการติดโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์และออกสู่โลกออนไลน์ครับ
มิกครับ เพื่อนพูดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มอยากจะรู้แล้วสิครับว่า การสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมในหัวข้อสิทธิมนุษยชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า จะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ใช่ครับคุง และไหนๆพวกเราก็ทำบทเพลงออกมาหนึ่งบทเพลงแล้ว พวกเราก็อยากที่จะนำเสนอสิ่งที่เราทำออกมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน ไปพร้อมกับบทเพลงเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เออเออเอิงเออช่างเออ ชะเงเง เออเออเออเงชะเงเงชะเงเง
เกิดเป็นมนุษย์อย่าหยุดเรียนรู้ โปรดลองคิดดูสิทธินั้นก็มี เราเกิดขึ้นมาเป็นคนหนึ่งคนคือปุถุชนที่มีศักดิ์ศรี ฉันและก็เธอเสมอภาคกันไม่แบ่งชนชั้นทุกคนเสรี แม้ช่วงวิกฤตชีวิต New Normal สิทธิ์เป็นของเรา Digital Country
เรามีความหวังยังคงมีพลังสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมา ศักดิ์ศรีของคนต้องมีคุณค่า สิทธิมนุษยชน เออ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 ชะเงเงชะเงเง เออเออเออเงชะเงเง ชะเงเง
ในช่วงโควิด บางสิทธิ์หายไป แต่พอเข้าใจเพื่อไทยสุขี แต่สิทธิ์จำเป็นต้องเห็นต้องทราบ คือด้านสุขภาพทุกคนต้องมี สิทธิการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร สิทธิการทำงานเพื่อ economy เว้นระยะห่างแต่อยู่ข้างเธอ Cause together solidarity
เรามีความหวังยังคงมีพลังสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมา ศักดิ์ศรีของคนต้องมีคุณค่า สิทธิมนุษยชน เออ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 ชะเงเงชะเงเง เออเออเออเงชะเงเงชะเงเงสิทธิการเข้าถึงการเรียนออนไลน์ อินเทอร์เน็ต mobile necessary สิทธิ์ของเด็กไทยก้าวไปเผชิญเรียนรู้เพลิดเพลิน Lesson Learn Journey เราเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเพื่อความสัมพันธ์และ Unity The human rights are the basic rights land of smile should be lucky เรามีความหวังยังคงมีพลังสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมา ศักดิ์ศรีของคนต้องมีคุณค่า สิทธิมนุษยชน เออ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 ชะเงอชะเงอเอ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 อชะเงอชะเงอเอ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 อชะเออเออชะเออเออเออ
และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในการเดินทางของพวกเรานะครับ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมในหัวข้อสิทธิมนุษยชน กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับผม
ในฐานะที่ตัวผมเป็นนักเรียนเนี่ยครับ ผมก็เคยเห็นการละเมิดสิทธิในโรงเรียนอยู่บ่อยครั้งครับ ผมคิดว่านวัตกรรมในครั้งนี้จะทำให้คนในสังคมตื่นตัวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นครับ เพราะว่ายังไงสิทธินักเรียนก็คือสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรามาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
เรามีความหวังยังคงมีพลังสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมา ศักดิ์ศรีของคนต้องมีคุณค่า สิทธิมนุษยชน สวัสดีครับ เรามีความหวังยังคงมีพลังสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมา ศักดิ์ศรีของคนต้องมีคุณค่า สิทธิมนุษยชน เออเออเออ